นี่คือนิยายสืบสวนภาคต่อที่คนทวงถามมากที่สุดในขณะนี้ นี่คือภาพยนตร์ที่ทั้งโลกรอคอยมาตลอดสองทศวรรษ หน้าที่นี้จะต้องยกให้ Jack Reacher ปัจจุบันนักวิจารณ์และบรรณาธิการชั้นนำทั่วโลก ยกย่องให้ซีรีส์ Jack Reacher ของ Lee Child เป็นซีรีส์อาชญานิยายระทึกขวัญที่ดีที่สุดตลอดกาล โดยได้รับความนิยมสูงสุดตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แปลไปแล้วมากกว่า สี่สิบ ภาษา วางจำหน่ายใน เก้าสิบห้า ประเทศ และทำยอดขายกว่า หนึ่งร้อย ล้านเล่มทั่วโลก Jack Reacher อดีตสารวัตรทหารที่เคยได้รับประดับเหรียญกล้าหาญจากวีรกรรมในสมรภูมิรบ เคยประจำการในกองทัพนานกว่า สิบสาม ปี ก่อนตัดสินใจหันหลังให้กองทัพโดยสิ้นเชิง ออกมาใช้ชีวิตพเนจรนับล้านกิโลเมตร โดยไร้จุดมุ่งหมาย และปิดบังอดีตของตน ทว่าเส้นทางของเขามักบังเอิญมาบรรจบกับความอยุติธรรมเสมอ จึงเป็นที่มาของการสืบหาความจริงในคดีอาชญากรรมลึกลับจนสุดท้าย คือต้องดวลกับคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ แกร่ง ฉลาด เหี้ยม พอๆกัน จากผู้แปลและเรียบเรียง เมืองหนึ่งในรัฐอินเดียนาสหรัฐอเมริกา ห่างจากอินเดียเนโพลิส สามสิบห้า นาทีทางเครื่องบิน มือปืนซุ่มยิงฆ่าห้าศพในใจกลางเมืองระหว่างผู้คนออกจากที่ทำงานหลังเลิกงานประจำ พยานหลักฐานมากมาย ชี้ไปที่อดีตพลซุ่มยิงคนหนึ่งของกองทัพบก เขาจึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที ตำรวจจับตัวไปดำเนินคดี ทนายสาวของผู้ต้องหาเห็นพยานหลักฐานที่ตำรวจเก็บรวบรวมได้จากสถานที่เกิดเหตุ และที่บ้านของผู้ต้องหาแล้ว ยอมรับว่ามัดตัวลูกความเธอแน่นหนามาก ไม่มีทางดิ้นหลุดจากคดี แต่ผู้ต้องหาปฏิเสธเสียงแข็ง อ้างว่าจับผิดตัว โดยไม่ยอมเปิดปากพูดอะไร นอกจากหาตัวแจ็ค ริชเชอร์ให้ผม ไม่มีใครในเมืองแม้กระทั่งทนายของเขา รู้ว่าแจ็ค ริชเชอร์เป็นใคร อยู่ที่ไหน และเกี่ยวข้องอย่างไรกับผู้ต้องหา เพราะผู้ต้องหาไม่ตอบคำถามใดๆ และของใครทั้งสิ้น นอกเหนือจากหาตัวแจ็ค ริชเชอร์ให้ผม แต่แจ็ค ริชเชอร์ อดีตสารวัตรทหาร ซึ่งขณะเกิดเหตุอยู่ไกลหลายพันกิโลเมตร เดินทางไปที่นั่นด้วยเหตุผลของเขาเอง เมื่อท่านเปิดหนังสือที่ Lee Child เขียน มั่นใจได้ว่าจะพบกับนิยายแนวสืบสวนสอบสวนลึกลับตื่นเต้น ONE SHOT เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ Lee Child เขียนตามแนวถนัดเกี่ยวกับอดีตสารวัตรทหารนายหนึ่ง ซึ่งชีวิตของเขาคือการผจญภัยและการเดินทางที่ไร้จุดหมาย คดีหกนัดห้าศพจะลงเอยอย่างไร ต้องตามเรื่องจนถึงช่วงท้ายๆ โรจนานาเจริญ